จากนั้นก็อนุภาพคลายช่วยหลุดช่วยไปเรื่อยๆและหากเป็นคู่กรณีกรรมกันมา ระหว่างเธอกับเขาทั้งหลายทั้งปวงก็ทุกอย่างก็อโหสินะทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ ไม่ว่าจะมาจากยุคไหนสมัยไหนใครเป็นผู้เริ่มก่อนก็ตามทีนะ ไม่ต้องไปนับเนื่องแล้วนะว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรไม่ต้องไปนับเนื่อง กรรมคำว่ากรรมเนี่ยมันก็ผิดทั้งคู่แหละนะ แต่นั้นก็อโหสิแม้กระทั่ง ตัวอโหสิเอง แล้วก็ปรับบารมีปรับอธิวาสนา ของแต่ละรูปแต่ละนามแต่ละหมู่แต่ละเหล่าแต่ละชั้นแต่ละภูมิเนี่ยเข้าสู่เนื้อหามหากรุณา ตรัสรู้ช่วยสังสวัสดิ์ลูกพายช่วยหลุดช่วยสังสวัสดิ์ไปด้วยกัน ดับล้างว่างล้างช่วยวัฏฏะไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจึงจะเรียกว่าการอุปโลกที่ประเสริฐที่สุดนะ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยมันยิ่งกว่าชีวิต ไม่ใช่ชีวิตประเสริฐนะมันยิ่งกว่าสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ชีวิตมันก็ยังอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในชีวิต มันไม่ได้ประเสริฐตรงไหนหรอก แต่สิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่าดับล้างช่วยว่างล้างช่วยคลายช่วยหลุดช่วย จากเนื้อหาจากอนุภาพของการตรัสรู้นั่นเองนะ แต่นั้นวาสนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลก็ประมวลลงสู่เนื้อหามหากรุณาตามองค์พุทธะตามองค์มหาบารมี ก็ตรัสรู้ช่วยจบตัวจบช่วยหลุดจากตัวหลุดช่วยพ้นจากตัวพ้นช่วย นะไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง ดับล้างช่วยไล่ล่างรอยล้างช่วยนะ ส่วนบุญบารมีก็ชดเชยกันไปวาสนาก็ชดเชยกันไปหนี้บุญคุณหนี้เวรหนี้กรรมใครมีกันมาแบบไหนอย่างไรก็ให้กันไปชดเชยกันไปอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกลไกแห่งกรรม นะแห่งวิบากกรรมในเรื่องของหนี้บุญคุณหนี้เวรหนี้กรรมต่างๆนานาประการ ก็ว่ากันไป แต่การโปรดที่มันจบเป็นนี่ต้องฟังไว้ดีๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน สิ่งที่มันไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันนี่แหละ สิ่งที่นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มัน ไม่เนื่องด้วยเอาไม่เนื่องด้วยไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีอานุภาพในการคลายช่วยหรือช่วย ซึ่งมันจะยิ่งกว่าบุญวาสนาบารมีที่ให้กันตามปกติที่ให้กันตามธรรมดานะ ดีๆโปรดในสิ่งที่จบเป็น แล้วมันก็จบ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนต่อวุ่นวายต่อ ไม่ต้องเป็นหนี้กรรมหนี้เวรสู่อนาคตอะไร ให้มันจบตัวจบกันในปัจจุบันทุกๆขณะปัจจุบัน ให้มันยุติตัวยุติกันในปัจจุบันทุกๆขณะของปัจจุบัน ทุกสิ่งอย่างก็จากมายึดทั้งยึดทั้งมายึดไปด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือจะ เป็นเรื่องของอดีตเรื่องอนาคตก็อย่างนี้โปรดแบบจบเป็นนะ อะไรๆก็ไม่เนื่อง ด้วยทั้งเนื่อง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa cả không nương tựa ra luôn.
ด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปเลย นะ แต่กรรมเวรน่ะเหรอ
Dù là nghiệp duyên hả?
อะไรๆก็อโหสิ
Cái gì cái gì thì cũng hãy a hố xì,
ทั้งให้อโหสิทั้งขออโหสิไปด้วยกันเลยทุก
cả cho hố xì, cả xin a hố xì cùng nhau luôn mọi thứ
สิ่งอย่างนะ เรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่อง วิบาก
về chuyện của nghiệp, chuyện của duyên, chuyện của nghiệp chướng.
แต่เรื่องเนื้อหา ตรัสรู้อะไรๆ
Nhưng mà chuyện của túc tùy giác ngộ ấy,
ก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
cái gì cái gì thì cũng không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan cùng nhau.
ไปด้วยกันเลย อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยทั้ง เนื่องด้วยทั้งไม่
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa đi cùng nhau.
เนื่องด้วยไป ด้วยกัน อะไรๆก็นอกเหนือทั้งนอกเหนือทั้ง
Cái gì cũng vượt ngoài, cả vượt ngoài, cả không vượt ngoài đi cùng nhau.
ไม่นอกเหนือไป ด้วยกันเลย อะไรๆก็ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Cái gì thì cũng không lấy, cả lấy, cả không lấy đi cùng nhau.
ไปด้วยกันเลย นะ สิ่งที่เรียกว่าตรัสรู้ ช่วยนะ
Thứ mà gọi là giác ngộ giúp.
อะไรๆก็ไม่ยึดทั้งยึด ทั้งไม่ยึดไป
Cái gì thì cũng không dính, cả dính, cả không dính đi cùng nhau luôn mọi thứ.
ด้วยกันเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้นอกเหนือกรรมนอก เหนือวิบาก
Đây vượt ngoài duyên, vượt ngoài nghiệp chướng,
นอกเหนือวาสนา นอกเหนือบารมี
vượt ngoài phước báu, vượt ngoài ba la mật.
ในส่วนของกรรมเวรวิบากในส่วนของวาสนา
Trong phần của nghiệp duyên,
บารมีก็ว่ากันไป
trong phần của phước báu
บารมีก็เป็น เรื่องของกรรม
cứ nói ra với nhau.
ชนิดหนึ่ง วาสนา มันก็เป็นกรรม
Ba la mật nó cũng là một dạng nghiệp, phước báu nó cũng là một dạng nghiệp, kể cả là người nghĩ rằng là nghiệp tốt nhưng nó cũng nghĩa là nghiệp.
ชนิดหนึ่ง ต่อ ให้คนไปคิดว่ามันคือกรรม ดีแต่มันก็คือ กรรม จะ กรรมดีหรือกรรมไม่ดีมัน ก็ยังเป็นสมุทัย
Cho dù là nghiệp tốt hay là nghiệp không tốt, nó vẫn còn là nhân khổ trong nghiệp.
ในกรรมอยู่ นะ เนื้อหา ตรัสรู้นี่มัน
Nhưng túc tùy giác ngộ này,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยว ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
nó là cái thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
เนี่ย มันนอกเหนือกลไกของ กรรมมันนอกเหนือกลไก
Nó vượt ngoài cơ chế của nghiệp, nó vượt ngoài
ของวาสนาบุญ บารมี
cơ chế của phước báu, công đức, ba la mật, nó vượt ngoài tất cả mọi cơ chế, nó vượt ngoài cách thức, nó vượt ngoài mọi phương pháp,
มันนอก เหนือกลไก ทุกๆกลไกมันนอกเหนือวิถี มันนอกเหนือ วิธีการ แล้วมันก็นอกเหนือตัว ปฏิบัติการ
và nó cũng vượt ngoài mọi sự thực hành.
นะสิ่งที่นอกเหนือทั้งนอก เหนือทั้งไม่นอกเหนือ
Thứ mà vượt ngoài, cả vượt ngoài, cả không vượt ngoài.
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย
Thứ mà không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa.
ไปด้วยกันแบบตรัสรู้ ช่วยกันไป
Đi cùng nhau theo cách giác ngộ giúp nhau như thế này.
อย่างนี้ ไปด้วยกันแบบจบ ตัวจบช่วยกันไป
Đi cùng nhau theo cách kết thúc cái kết thúc giúp nhau. Tựa cả nương tựa, cả không nương tựa.
อะไรๆ ก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi.
นะ อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วย
Cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa, hãy tuyệt đối vào
กันให้เต็มที่ หน่อย กับ สรรพสิ่งทั้งหลายเดี๋ยวมันจะ กลายเป็นดับ
với mọi thứ rồi nó sẽ trở thành dập tắt rửa
ล้างกันไปเองนิโรธ ล้างสังสารวัฏไปด้วย กันเอง
Nirodh rửa luân hồi cùng nhau.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Cái lùi, cái không lùi,
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย
không nương tựa, cả nương tựa,
ให้เต็มที่ หน่อย
hãy tuyệt đối vào
จะกลายเป็นดับ ล้าง ว่างล้างกันไปเองทุก
nó sẽ trở thành dập tắt rửa trống không rửa mọi thứ.
สิ่งทุกอย่าง ถ้ามัวแต่จิตกับสรรพสิ่งมันก็มโนกรรมอยู่เนี่ยมโนกรรมกับสรรพสิ่ง
Mà bám vào tâm với mọi thứ ý nghiệp, với mọi thứ.
มันไม่ใช่แบบ มโนกรรม นะ
Nó không phải theo kiểu ý nghiệp.
อะไรๆก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่
Cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi,
ถอย ไปด้วยกันเลยทุก สิ่งทุกอย่าง
đi cùng nhau mọi thứ.
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเนื้อหาเดียวกัน
Không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa về túc tùy.
ไป ตัวจิตกับสรรพสิ่งนี่มัน ยังเป็นมโนกรรม
Cái tâm với mọi thứ nó vẫn còn là ý niệm với mọi thứ.
กับสรรพสิ่ง อยู่ แต่ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต โปรดดีๆที่กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า
Hãy sử dụng thứ mà không phải là tâm chế độ hãy trở thành những thứ là nirodh rồi,
นิโรธล้างสังสาร วัฏนิพพาน ล้างทุก สิ่งทุกอย่าง
luân hồi niết bàn của mọi thứ.
กลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างว่างล้างจะกลายเป็นดับ
Trở thành vắng dấu vết rồi, trống không rồi, trở thành dập tắt rồi, trống không rồi.
ล้างว่าง ล้าง ออกแรงหน่อยมา หาก็นะแอคทีฟหน่อย
Hãy bỏ lực ra một chút, năng động lại một chút.
ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเวทนา นิวรณ์
Vì cảm thọ chướng ngại
สังสวัฏเนี่ยมันก็เยอะแต่ละที่
của luân hồi
แต่ละแห่ง
nó nhiều mỗi một nơi, mỗi một chỗ.
ทำเป็นเนิบนาบ นิ่งๆเฉยๆ
Làm như chậm bình tĩnh lặng thờ ơ, theo kiểu thoải mái, thái độ chúng sinh không độ đâu,
แบบ สบายๆเนี่ยมันโปรดสัตว์ไม่ขึ้นหรอก โปรดสัตว์ไม่ขึ้นนะ
thái độ không lên đâu,
ไม่มีแรงโปรดนั่นเอง
chính là không có lực để thái độ,
เต็มที่เรื่อยๆอะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้
tuyệt đối là
กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
cái gì cái gì nương tựa cả không nương tựa,
อะไรอะไรก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วย
cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa cả không nương tựa, giải tỏa và giải tỏa.
คลายทิ้งคลาย พร้อมกันไปทุกอนุโลก ธาตุเลย
Đồng thời mọi phần tử lại.
พอไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่อง ด้วยทั้งไม่เนื่อง
Khi mà không nương tựa cả không nương tựa được đồng thời là hoàn tất.
ด้วยพร้อมกัน ไปก็เรียบร้อย เลย อัตภาพก็จะกลายเป็น ดับล้างกัน
Thân xác nó sẽ trở thành dập tắt rồi, vắng dấu vết rồi.
ไปไร้ร่องรอยล้างกันไป ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ จิต
Sử dụng thứ mà không phải tâm,
ใช้ สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
sử dụng thứ mà không phải cả phải cả không phải,
ใช้สิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่อะไรใน ใช่ในไม่ใช่
thứ mà không phải cái gì trong phải trong không phải,
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ ไม่
không phải cái gì trong không trong không phải,
สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ ไม่
thứ mà không phải cái gì trong không trong
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในใช่ใน ไม่ใช่ไป
thứ mà không phải cái gì trong phải trong không phải cùng nhau
ด้วยกัน พร้อมกันไป
đồng thời
กันแบบไม่มีขอบเขต เหมือนเดิม
và theo cách không có giới hạn gì nữa.
นะ ทุกสิ่งทุก อย่างอโหสิ
Mọi thứ mọi điều
อโหสิ อโหสิ
bố.
ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมู่ทุกเหล่า ลูกอโหส
Mọi thứ, mọi điều, mọi nhóm đều a hổ
ิ อโหสิ
a hổ
อโหสิ มีส่วนในทั่วกัน นะมหาสังฆทานในทุกครั้งทุกครา
có phần cùng với nhau. Trong
ความสว่างสวยจาก
một lần
การคลายช่วย
sự tỏa sáng, sự giải tỏa giúp giải thoát giúp
หลุดช่วย โลก ธาตุสังสารวัฏ
thế gian luân hồi,
การโปรดขององค์พุทธ องค์มหา
sự tế độ của chư Phật, chư Đại Ba La Mật, chư Đại Bồ Tát,
บารมีองค์มหาโพธิสัตว์ หมู่เหล่าอริเจ้าอริ สงฆ์หมู่เหล่า
các nhóm
อรหันต์เจ้า
chư bậc thánh,
นะปัจเจกพุทธเจ้า
chư bậc thánh tăng, bậc A La Hán, bậc giác Phật, sự tế độ của những người tế độ chư mọi nhóm mọi hội,
การโปรดของผู้ โปรดทั้งหลายทุก หมู่ทุกเหล่า ขอให้ ทุกหมู่ทุก เหล่าที่ยังไกล
cho mọi nhóm mọi hội
ห่างจากคุณรัตน ตรัยทั้งหลาย
mà vẫn đang còn xa rời từ ân đức Tam Bảo thì có phần cùng nhau,
ก็มีส่วนใน ทั่วกัน ดำริตามระลึก ตาม
suy tính theo,
นะ มีส่วนตาม นะ
tính theo có phần theo.
โส โสโสโส อะไรที่มันยังตกค้าง อยู่นะ
Gì mà vẫn đang còn tồn đọng
ในพื้นที่ทั้งหลายใน
ở đây, ở mọi nơi chốn,
ความโดยความเป็นภพภูมิทั้งหลาย เนี่ย
mọi sự là tầng là cõi
มันยังไม่สามารถจะทั่ว พร้อมทั่ว
vẫn không thể nào
ถึง กว้างขวาง
tổng thể
นะ
rộng khắp
ยิ่งกว่าอิสระได้ อะไรๆก็มี
ngoài
ส่วน นะ
vượt hơn cả tự do được.
ให้มีส่วน
Cái gì thì cũng có
การคลายช่วยหลุดช่วย
sự giải tỏa
การดับล้าง ช่วยการ
sự dập tắt của
ไล่ร่องรอยล้างช่วย
sự xóa
จะมากจะน้อยก็ ตามที ของผู้โปรดทั้งหลาย
nhiều hay ít đi chăng nữa của những người tế độ,
ทุกหมู่เหล่าชั้น ภูมินะ
mọi nhóm hội tầng cõi
มีส่วนในทั่วกัน
có phần cùng nhau.